ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรค่ะบริษัทเอกชนลงพื้นที่จังหวัดอุดรธานีรวมประชุมรับฟังความคิดเห็นโครงการวางผังเมืองร่วมจังหวัด ที่ห้องประชุมฟ้าหลวงโรงแรมนภาลัยอำเภอเมืองอุดรธานีบริษัทบรัทแอนด์เดฟจำกัดได้เชิญผู้แทนจากหน่วยงานภาคราชการภาคเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประชุมกลุ่มย่อยโฟกัสกลุ่มครั้งที่หนึ่งกลุ่มพื้นที่เมืองศูนย์กลางหลักอำเภอเมืองอุดรธานีโครงการวางและจัดทำผังเมืองร่วมจังหวัดอุดรธานีสำหรับการจัดประชุมครั้งนี้จึงเป็นกระบวนการระดมความคิดเห็นร่วมกันของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อเข้ามามีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นข้อเสนอแนะต่างๆซึ่งเป็นการบูรณาการความคิดในการกำหนดทิศทางการพัฒนาพื้นที่อำเภอเมืองอุดรธานีทั้งในด้านการตั้งถิ่นฐานเศรษฐกิจการใช้ประโยชน์ที่ดินการพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐานการบริการสาธารณูปโภคสาธารณูปการตลอดจนการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและผลที่ได้จากการประชุมในครั้งนี้กรมโยธาธิการและผังเมืองจะได้นำไปใช้กำหนดทิศทางการพัฒนาพื้นที่จังหวัดอุดรธานีอย่างบูรณาการ แล้วกลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรกันได้ไหมฮอดอุดรเบิงออนซอนอุดรเด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน